สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องของ JJ Rider TH อีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะไปบุรีรัมย์กันนะครับ จะไปเช็คสภาพนะครับ ไม่ใช่สิ ไปเช็คระยะ 6,000 โลนะครับ จะบอกว่า น้องตรงนู้นน่ารักมากเลย สองคน น้องเขาเสียงตาน้อยมองเราด้วย สตาร์ทแบบโง่ๆครับ ยังไม่บิดกุญแจ โอ้ยเนาะ ตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มปตท.วาปีนะ ก็ไม่รู้ว่าจะถึงตอนไหน เราก็ ถามคนที่อยู่ทางบุรีรัมย์แล้วว่าฝนมันไม่ตกนะ ฝนไม่ตกเราก็เดินทางกันได้ปลอดภัย อ้าว น้องเขาไปไหนแล้ว น้องเขาไปนู่นแล้ว เฮ้ย ขออนุญาตตามครับผม ไปทางเดียวกัน <laughs> ไปทางเดียวกันเราก็ต้องตามสิครับ เนี่ยเราตามน้องก็ทันแล้ว ตามน้องก็ทันแล้ว เอ้ย I love you เดี๋ยวเราถ่ายเป็นฉากๆไปแล้วกัน ตามวิวไปจนถึงที่หมายเลย แล้วก็ไปเปิดตัวอีกทีคือถึงบุรีรัมย์แล้วเลยนะ ทุกคนน้องคนนั้นมา น้องคนนั้นเขาขับตามมา ไม่ใช่หรอกบ้านเขาอยู่ทางนี้ <laughs> ว่าไปเรื่อย เราเจอน้องเขาด้วย เราตามไปแล้ว เมื่อกี้ปรับมุมหมวกนะ หมวกมันบังตา อ๋อ น้องน่ารัก โอ้ รถเยอะ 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 ผมได้บอกทุกคนในกลุ่มแล้วนะ เป็นเรื่องสำคัญมากด้วย นั่นก็คือห้ามปักตะไคร้นั่นเอง ใครปักตะไคร้มีเครื่องอ่ะบอกเลย โอ้ โอ้ เจ้าสีแซงบ่ข่อยแซงเด้อ กลัวโทรศัพท์ปลิว ตรงๆเลย กลัวโทรศัพท์ปลิวเนาะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ที่บุรีรัมย์ เดี๋ยวผมจะถ่ายแบบอยู่นู่นให้เลย ตั้งแต่เข้าบุรีรัมย์ไปเรื่อยจนถึงบิ๊กวิงเลยนะครับผม เราจะถึงวงเวียนแล้ว อ๋อ โอ้ ตกใจหมด เข้าวงเวียน เราต้องเข้าวงเวียนนะ วงเวียน พระมหา ราช อ่านไม่ทัน อ่านไม่ทันนะทุกคน โอ้ พี่ ผมจะเลี้ยวเด้อ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมอ่านไม่ทันจริงๆ เดี๋ยวถ้าผมไปดูมาแล้วเดี๋ยวผมแปะชื่อไว้ให้นะครับว่าเป็นวงเวียนอะไรนะครับ อย่างนี้เดี๋ยวผมเหรอโอ้จากนี่ไปโคราช123 กิโลเองเหรอ ก็ไม่ไกลนะ โอ้ยเลยไม่ได้ยูเทิร์นเลยลืมข่าวเจ้าของ เราต้องตัด ช่วงเลยนะเนี่ย ให้เวลามันไปเร็วขึ้น รู้สึกว่าฟ้าฝนไม่อำนวยซะเหลือเกิน ฟ้าฝนไม่อำนวยเราขอเข้าที่กบดานก่อน อาจจะได้อยู่ตรงนี้ยาวๆเลยก็ได้นะดูจากฟ้าฝนแล้วอันตรายมากๆเลยถ้าขับเนี่ยเดี๋ยวเปียกอีกตอนนี้ก็ยังไม่แห้งเลย แต่ว่ารถเยอะมากอะทุกคนมันคือแบบว่าเขามาออกรถกันเหรอ ว้าย อะไรครับเนี่ย อ่ะ คุณก็ถอยหลังซะยาวเลยนะ โอ้ เรามาถึง สู่แล้ว พี่เขากำลังตรวจอยู่เลย เจ สวัสดีครับพี่ มาเช็คระยะ 6,000 โลครับ อีก2 โลมั้ง เอกสารอยู่ใต้เบาะเลยพี่ เบาะมันเป็นเปิดยากๆครับพี่
แน่นเดี๋ยวไปฉีดล้างให้
ครับ ได้ครับผมกับว่าฝากตึงโซ่ให้หน่อยนะครับ 6,000 โลครับ
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไปด้วยเลยไหมคะ
รอตอน12,000ดีกว่าครับ
ได้สมุดรับประกันลูกค้านำมาด้วยไหม
อยู่ใต้เบาะเลยครับ
วันนี้ก็จะเช็คทั่วไปอย่างเดียวนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวรบกวนลูกค้ากรอกชื่อเบอร์โทรศัพท์ให้ด้วยนะคะ
นะครับ
ทดลองได้เครื่องดื่มฟรีนะ
อ๋อ
หมวกกันน็อกไว้เบื้องชั้นด้านหน้าได้เลยนะ
นะครับผม
ก็
เรา เอาหมวกไปด้วยดีกว่า โอ้650 Africa Twin CB Power อ่ะเดี๋ยวเราไปคูปองฟรีกันนะ ไปกินน้ำฟรีกันก่อน มาแล้วครับทุกคนผมขอถ่ายแบบไม่ขออนุญาตเขาแล้วกันนะครับ นี่คือตัวใหม่นะครับ สีแดง สีเทาจะเป็นออกสีแดงสีดำเทา upside down ดิสหน้าคู่นะ อย่างสวยอะ สวยมากข้างหน้า สวยมาก ตัวนี้เขายังไม่ว่านะคันนี้ 500X คือ 500X สีดำบอกว่าสีดำสวยมากโดยเฉพาะดำแดงนะครับ สวยมากตอนนู้น 500X อยู่นู่นอยู่ไกลไป เขาไม่ไปหรอก ก็เดี๋ยวเราดูแค่นี้ก็พอละเราจะไปซื้อของก่อน ตอนนี้เราก็เสร็จภารกิจจาก Honda Big Wing แล้วนะครับ ตรวจเช็คอะไรเสร็จหมดแล้วแหละ คิดว่าน่าจะเสร็จนานแล้วแหละ แต่ว่าพี่ๆเขาไปพัก กินข้าวกันนั่นเองเลยไม่ได้โทรหาผมนั่นเองนะครับ ผมก็เดินมาเอารถเอง โอเคครับ สนามช้าง เราจะเข้าได้ไหมเนี่ย นี่ครั้งแรกของผมนะที่เคยมาสนามช้างบุรีรัมย์นะครับ วันนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะจ๊ะ ยิ่งใหญ่มาก คือแบบ เราต้องไปวนรถตรงนู้นใช่ไหม คือผมก็ไม่เคยมาไง ดีนะทะเบียนรถเราบุรีรัมย์อยู่ อ่ะ เดี๋ยวเราจอดร่มๆตรงนี้ก่อนแล้วกัน คือผมไม่รู้ชนกล้องอีก คือผมไม่รู้ไงมันเข้าตรงไหนออกตรงไหน คือผมมาเนี่ยผมแบบเหมือนบ้านนอกเข้าเมืองมากเลยทุกคน <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาดูค่า บริการของเราบ้างนะ ว่าหมดไปเท่าไหร่ไอ้นี่ ดูดิเป็นคราบเลย น้ำมันเยิ้มๆอยู่เลย แล้วหยากไย่เต็มเลยนะตอนแรกคือแบบสื่อให้รู้ว่าผมไม่ได้เปิดเบาะสักทีเปิดยากไง ก็ทิ้งไว้ในนี้เลย นี่เราเก็บไว้ในนี้นะ ค่า บริการของเราทั้งหมดนะ ปุ๊บปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้ ทั้งหมดรวมค่าบริการค่าบริการรวมบริการทั้งหมด 321 บาทนะทุกคน ถ้าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วยก็จะน่าจะแตะหลักพันอยู่ อันนี้ไม่แตะนะ เรารอเปลี่ยนตอน 12,000 ก็ โอเคกับราคานี้ครับ วันนี้เราก็จะเหลือเงินกลับบ้านเยอะหน่อย ใช้ถึงสิ้นเดือน <laughs> เดือนหน้าก็ จ่ายงวดรถกันต่อไป สู้ๆ 321 บาท ไม่ได้คิดค่าบริการอะไรอย่างอื่นนะ เดี๋ยว ปิดดีกว่าเดิม บิดง่ายกว่าเดิม แล้วต่อไปผมคงจะได้มาเปลี่ยนตัวนี้แหละ ทุกคนที่ผมไปล้มมาอยู่ภูทับเบิกนะ คือมันยุบเข้าไปอะ ถ้าไปงัดออกก็คงจะงัดออก ยากอะ สู้ดีเปลี่ยนเลยก็ได้ เลอะมากเลย ต้องได้ไปเช็ดล้างใหม่ ตอนนี้ก็อยู่สนามช้างบุรีรัมย์นะครับ เราจะไปตอนแรกจะไปถ่ายรูปแต่ถ้าดูแล้วแม่งโคตรร้อนเลย เราขอ กล่าวอำลาตั้งแต่ตรงนี้ไปเลยแล้วกันเนาะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับช่องของ JJ Rider GH นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด ไม่ต้องกดแชร์ก็ได้นะ กดแค่กดติดตามกดไลค์กันก็พอแล้วนะครับ ผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมว่าผมจะไปทำอะไรต่อไปนะ ผมยังบอกไม่ถูกนะครับ อาจจะไปกับกลุ่มที่อยู่ร้อยเอ็ดก็ได้นะ ก็ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนกันก็รอดูกันต่อไปนะครับ แต่ผมเป็นตากล้องให้เขาเอง